จังหวัดหนองคาย เคียงคนาแคมปิ้ง ที่พักกลางทุ่งนาป่าเขา ตำบลบ้านม่วง อำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย มีสถานที่พักรองรับสำหรับนักท่องเที่ยว ที่ต้องการเดินทางมาพักผ่อนสัมผัสกับธรรมชาติ ทุ่งนาป่าเขา และบรรยากาศริมฝั่งแม่น้ำโขง ก่อนจะขึ้นไปชมทะเลหมอกเหนือลำน้ำโขงสองประเทศไทยลาว ที่สวยงาม ที่สามารถชมได้ทั้งที่ภูห้วยอีสันและภูหนอง หรือต้องการสัมผัสธรรมชาติอย่างเดียวโดยไม่ขึ้นไปชมทะเลหมอกก็ได้ เคียงคนาแคมปิ้ง ที่ตั้งอยู่ในเขตตำบลบ้านม่วง ห่างจากตัวจังหวัดหนองคายประมาณ หนึ่งร้อยสอง กิโลเมตร ห่างจากตัวอำเภอสังคมประมาณ สิบแปด กิโลเมตร และห่างจากอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยประมาณ แปดสิบ กิโลเมตร ถือเป็นที่พักหลากหลายสไตล์ ทั้งแบบเงียบสงบ แบบวินเทจ และแบบแคมปิ้ง ที่ตั้งอยู่กลางทุ่งนาและป่าเขา บนเนื้อที่กว่า ห้า ไร่มีการจัดแบ่งพื้นที่ออกเป็น สาม โซน โซนแรกเป็นโซนคาเฟ่ อยู่ด้านหน้าสำหรับการจองที่พักและจิบกาแฟ ในอนาคตจะขยายเป็นร้านอาหาร โซนที่สอง พื้นที่ประมาณ สาม ไร่ เป็นโซนทุ่งนาและบ้านพักเต็มรูปแบบ มีสะพานไม้ที่แข็งแรงรองรับนักท่องเที่ยว ขึ้นไปถ่ายรูปที่ระลึกได้เป็นจำนวนมาก เหมาะสำหรับผู้สูงอายุที่ต้องการมาพักผ่อน และโซนที่สาม พื้นที่ประมาณ สอง ไร่ เป็นโซนแคมปิ้งที่พักจะเป็นเต็นท์ มีพื้นที่ให้กางเต็นท์ และมีลานเวที เฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ มีดนตรีโฟกซอง ที่เล่นสดโดยคณะครูและนักเรียนจากโรงเรียนบ้านม่วงพิทยาคม ในโซนนี้ยังมีการจัดจุดถ่ายภาพและเช็คอินแบบวินเทจ ถ่ายรูปย้อนยุคกับรถและสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ มีการนำรถเก่าอายุมากกว่า สามสิบ ปี มาปรับปรุงใหม่ โดยรื้อเบาะนั่งออกทั้งหมด แล้วนำโต๊ะเก้าอี้ไม้มาใส่แทนแล้วทำสีใหม่ให้เป็นแบบวินเทจหรือย้อนยุค ภายในรถมีการตกแต่ง แต่ยังคงสภาพดั้งเดิมของรถไว้ ทั้งพวงมาลัย กระจก เครื่องเสียง ราวโหน แล้วนำป้ายโฆษณาเก่าๆมาตกแต่ง นอกจากนี้ยังมีการนำอุปกรณ์เครื่องใช้ โดยเฉพาะกล้องถ่ายรูป กระเป๋า หัวจ่ายน้ำมันอายุมากกว่า ห้าสิบ ปี มาให้นักท่องเที่ยวได้ใช้ในการถ่ายรูปแบบย้อนยุคด้วย เคียงคนาแคมปิ้ง ขณะนี้กำลังเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวในวันหยุดเสาร์อาทิตย์ และวันหยุดยาว จะถูกจองจนเกือบเต็มยาวไปถึงปีใหม่ เนื่องจากมีหลากหลายบรรยากาศ ทั้งทุ่งนาป่าเขา มีจุดถ่ายรูปเช็คอินเป็นจำนวนมาก และมีทั้งเต็นท์ขนาดเล็กและขนาดใหญ่ รวมทั้งบ้านพักแบบเป็นหลัง ลานในการจัดแคมปิ้ง เหมาะสำหรับให้นักท่องเที่ยว ที่พาครอบครัวมาพักผ่อนทำกิจกรรมร่วมกัน มาพักผ่อนสัมผัสกับบรรยากาศริมฝั่งแม่น้ำโขง ซึ่งการจัดตกแต่งทั้งหมดมาจากสโลแกน ที่พักคือที่เที่ยว เนื่องจากหลายคนต้องการมาพักผ่อน แต่ต้องการที่จะต้องเดินทางต่อไปยังสถานที่ท่องเที่ยว จึงต้องจัดให้ที่พักเป็นที่เที่ยวได้ด้วย นายศิริศักดิ์เบ้าแก้ว
เป็นมาอย่างไรบ้างครับ
เจ้าของเคียงคนาแคมปิ้ง
อ๋อครับ สืบเนื่องนะครับเคียงคณาแคมปิ้งนะครับก็จะ
เล่าให้ฟังถึงความเป็นมาของเคียงคนาแคมปิ้งว่า
แต่ก่อนเป็นทุ่งนา
ครับ
สืบเนื่องนะครับเคียงคนาแคมปิ้งนะครับก็จะแต่ก่อนเป็นทุ่งนา
ครับ ครับ
ทั่วๆไปเหมือนที่ชาวบ้านทำไร่ไถนาทั่วไปนี่แหละครับ
ครับ
แต่ผม ไปเดินทางท่องเที่ยวก็เห็นหลายๆที่
ครับ
ที่ มีทุ่งนาและเขาก็ทำร้านกาแฟ
ครับ
นะครับทำร้านกาแฟเป็นทุ่งนาทั่วๆไปนะครับ
ครับ
ซึ่งผมก็มองว่า location ตรงนี้มันเหมาะมาก
อืม
ข้างหลังเป็นภูเขา
ครับ
เรามีนาเรามีภูเขาเรามีแม่น้ำโขง
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งมองแล้วว่าคงจะเหมาะสำหรับรับนักท่องเที่ยว
ครับ
ที่จะ เข้ามาเที่ยวในในธีมของทุ่งนาสีเขียว
ครับ ครับ ครับ
นะครับ
ครับ เห็นมีธีมของรถของบรรยากาศเก่าๆตรงนี้เป็นยังไงบ้างครับท่าน
บรรยากาศนะครับถ้าเข้ามาครั้งแรกที่เคียงคนาแคมปิ้งนะครับจะพบอาคารหลังแรกก็คืออ่าคาเฟ่
ครับ ครับ
นั่นก็คือเป็นคาเฟ่เช็คอินเช็คเอาท์
ครับผม
อ่าเป็นร้านกาแฟนะครับ
ครับผม
อนาคตจะเป็นร้านอาหารพร้อมร้านอาหารนะครับ
ครับผม
แล้วก็จะมีบ้านพักบ้านกลางนาตอนนี้มีอยู่สองหลังนะครับ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็มีสะพานไม้ที่ยาวที่สุด
ครับ
<coughs> ในอำเภอสังคม
ประมาณสักเท่าไหร่ครับ
ร้อยเมตรครับ
ครับผม
แล้วก็เป็นสะพานไม้ที่รับน้ำหนัก ได้แข็งแรงนักท่องเที่ยวท่านใดที่มาถ่ายรูป
ครับ
เซลฟี่เป็นหมู่คณะใหญ่ๆก็ไม่ต้องห่วงครับว่าจะเกิดการอุบัติเหตุเกิดขึ้นครับ
ครับ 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 รูปแบบเห็นที่พักมีทั้งแบบเต็นท์มีทั้งแบบเถียงนาทั้งแบบนี้เราเราเอายังไงครับตรงนี้นะ
ครับ ตรงนี้นะครับพอเราเดินทะลุผ่านบ้านไม้กลางนาผ่านสะพานไม้มาเราจะมาเจออีกโซนหนึ่งนะครับ
ครับ ครับ ครับผม
โซนที่เรายืนอยู่ตรงนี้คือโซนแคมปิ้ง
ครับผม
โซนแคมปิ้งก็จะเป็นมีกางเต็นท์นะครับมีเต็นท์แอร์นะครับสามหลัง
ครับ ครับ
แล้วก็มีเต็นท์กระโจมสามเมตรอยู่สามหลังแล้วก็มีบ้านไม้อีกสองหลังนะครับ
ครับผม
แล้วก็จะมีเต็นท์ที่สนามหญ้า
ครับ
แล้วก็จะมีลูกค้าที่กางเอง
ครับผม
ครับกางเองก็คิดแค่คนละหนึ่งร้อยนะครับ
ครับผม
บรรยากาศก็จะแล้วแต่สะดวกครับ
ครับ
คนชอบขี้ร้อนก็นอนเต็นท์แอร์
ครับผม
คนชิลๆวัยรุ่นหน่อยก็นอนเต็นท์เล็ก
ครับ
ครับ
อย่างที่พักตรงนี้เรารับได้ กี่คนครับเราเราเราแบ่งยังไงอย่างเต็นท์แอนได้เท่าไหร่แล้วเต็นท์เล็กเท่าไหร่แล้วก็ในส่วนของการพื้นที่กลางเต็นท์นี่
ครับ
ประมาณเท่าไหร่ครับครับ
ครับครับเต็นท์แอร์นี่ จองกันมาจะพักได้สองคนนะครับแต่มาสามารถเสริมที่นอนได้อีกอ่าเต็นท์ละสองคนเพราะว่าเป็นเต็นท์ขนาดสี่เมตรนะครับ
ครับผม ครับผม ครับผม
ส่วนเต็นท์กระโจมสามเมตรก็จะสองคนพอดีครับเสริมไม่ได้นะครับ
ครับ ครับผมครับผม แล้วในส่วนของ
ส่วนที่กางเองนะครับเราจะมีปลั๊กไฟให้
กลางเต็นท์ ครับได้สักประมาณเท่าไหร่ตรงนี้นะ
มีที่ล้างจานมีที่ล้างจานไว้ให้นะครับ
ครับผม
สามารถกางเองก็จะอยู่คนก็อยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คนได้ในโซนที่กางเอง
ครับผม ครับผม
นะครับ
ครับ แล้วในส่วนของที่เป็นเถียงนะครับ ที่อยู่ตรงมีมีนา มีสะพานตรงนั้นนี่
ครับส่วนบ้านกลางนานะครับ
ครับ
ส่วนบ้านกลางนาก็จะเป็นลักษณะ private นะครับก็จะมีความเพียบพร้อมมากที่สุด
ครับผม ครับผม
มีแอร์มีน้ำอุ่นมีระเบียง
ครับผม
กินข้าวชิวๆที่กลางนาจะเหมาะสำหรับอาอาจจะเป็นคณะใหญ่มีผู้สูงอายุก็ให้ท่านไปพักที่เงียบๆสบายๆ
ครับผม ครับ
ส่วนวัยรุ่นหน่อยก็มาปาร์ตี้กันเล็กๆหาอะไรมาปิ้งมาย่างกันครับผม
ครับผม ครับ
สำหรับนักท่องเที่ยวท่านใดที่ต้องการจะหลีกหนีความวุ่นวายของเมือง ก็สามารถมาสัมผัสกับบรรยากาศกลางทุ่งนาป่าเขา รวมทั้งสัมผัสกับความหนาวเย็นของทะเลหมอก ที่ตำบลบ้านม่วง อำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย มีความสนใจสถานที่พักที่หลากหลายสไตล์ ทั้งแบบธรรมชาติแบบวินเทจ ถ่ายรูปย้อนยุคกับรถและสิ่งของเครื่องใช้เก่าๆ และสัมผัสธรรมชาติทุ่งนาป่าเขา ที่เคียงคณาแคมปิ้ง มีลานกางเต็นท์ สามารถติดต่อจองที่พักได้ที่ เพจเคียงคณาแคมปิ้ง หรือติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด แปด ห้า หก สอง เก้า สอง ห้า ห้า ได้ทุกวัน ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย รายงาน